สวัสดีทุกคนนะครับครูจ๊อบเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับคุณครูก็อยากจะแวะมาเล่าเรื่องราวของคำว่า butterfly effect นะครับการที่เราทำสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าต่อเนื่องสม่ำเสมอเนี่ยจนสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับคุณครูเองก็มีตัวอย่าง ของตัวเองเล็กๆน้อยๆที่อยากจะเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการทำช่อง YouTube นะครับ คุณครูเนี่ยเริ่มต้นทำช่อง YouTube นะด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงหนึ่งเครื่องเท่านั้นเอง แล้วก็ตอนเริ่มทำอะครับก็ทำแบบงูปลาเลยคือตั้งโทรศัพท์มือถือปุ๊บแล้วก็อัดคลิปนะครับไม่มีอุปกรณ์ช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาของที่มีอยู่เนี่ยมาทำรีวิว ก็มีคนเนี่ยคอมเมนต์มีคนค่อยๆดูฮะแล้วคอมเมนต์บอกว่าเสียงเนี่ยไม่ชัด พอเสียงไม่ชัดปุ๊บคุณครูก็ไปซื้อไมค์สายนะครับเป็นไมค์สายแบบลาวาเลียคุณครูจำได้เลยราคา690 บาท แล้วก็เอามานั่งทำรีวิวของ นะครับ คุณครูทำเนี่ยด้วยความสนุกมากด้วยความ enjoy มากทำมาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับเป็นเวลา3 ปี ทุกคนลองจินตนาการดูนะครับเวลา3 ปีในการที่ทำช่อง YouTube ช่องอื่นเนี่ยเขาทำกัน10 ปีเขามีคลิปอยู่ในช่องเนี่ยยังไม่ถึง100 คลิปเลย ช่องคุณครูทำมา3 ปี มีคลิปอยู่ในช่องเนี่ยเกือบ700 คลิป ถ้าจะดูช่องคุณครูให้ครบเนี่ยทุกคนไปเปิดดูวันละ1คลิปนะใช้เวลาเกือบ2 ปี นั่นแปลว่า หลังจากที่คุณครูทำช่องมันเจอความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก จนถึงวันนี้นะครับที่คุณครูนั่งทำคลิปเนี่ยเพื่อจะแชร์ประสบการณ์เนี่ยนะครับคุณครูเพิ่งจะมีไมโครโฟนตัวใหม่นะครับอันนี้ถอยมาใหม่ล่าสุดเลยนะ ที่เหลือเนี่ยคือใช้ไมค์สายตัวเดียวนะฮะ690แต่อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณครูทำได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับ มันมี key point เพียงข้อเดียวคือว่า คุณครูทำช่อง YouTube มาเพื่อประโยชน์ของคนดูเป็นหลัก อันนี้คือ key ที่สำคัญที่สุด คุณครูไม่ได้ทำช่องมาเพื่อให้ตัวเองเป็นเน็ตไอดอล เพื่อจะไปขายโฆษณานะฮะเพื่อที่จะเป็น someone คุณครูทำช่องมาเพื่อประโยชน์ของคนดูเป็นที่ตั้ง แล้วสิ่งดีๆมันกลับมาเอง จนวันนี้มีคนติดตามในช่องอยู่ประมาณ 41,800 คนในวันที่คุณครูอ่านคลิปนี้นะครับ มีเรื่องราวที่น่าประทับใจเยอะมากตัวอย่างเช่น คุณครูเนี่ยเคยรีวิวยาสีฟันของไทยนะ แบรนด์หนึ่งซื้อมาหลอดเดียวโอ้ใช้ดีมาก สะอาดสดชื่นนะครับแล้วก็ทำรีวิวลงไปในช่อง เวลาผ่านไปเป็นปีจนวันหนึ่งเจ้าของยาสีฟันเข้ามาเห็นคลิปนะแล้วมาตามล่าหาตัวคุณครูใครคือคนที่ทำรีวิวให้เขา ปรากฏว่าเขาส่งยาสีฟันมาให้คุณครูนะครับทุกคน 200 หลอด 200 หลอด โอ้คุณครูใช้คนเดียวไม่หมดหรอกครับ คุณครูก็แจกจ่าย แบ่งคนนู้นแบ่งคนนี้นะฮะเอาไปทำบุญนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ให้ญาติพี่น้องทุกคนได้มีโอกาสได้ใช้ ได้แบ่งปันประสบการณ์ ทุกคนเห็นไหมครับว่าจากแค่ยาสีฟันหลอดเดียว ใจเราเนี่ยที่เป็น positive energy เป็นพลังงานบวก เราอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนดู วันหนึ่งเนี่ยเราได้สิ่งที่ return กลับมาในแบบที่เราเนี่ยไม่เคยคาดคิด ไม่ใช่แค่ 2 โหลนะ ได้มา 200 หลอด เยอะมากนะครับ อันนี้คือเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่คุณครูทำซีรีส์ Money Amulet ในช่อง YouTube นะครับ ทุกๆวันศุกร์เมื่อก่อนครูจะทำมานั่งเล่าให้ฟังว่าคุณครูเก็บเงินยังไง คุณครูใช้เงินยังไง กว่าที่จะเก็บของเงินซื้อของแบรนด์เนมได้ คุณครูผ่านกระบวนการยังไง มีวิธีการคิดยังไง แล้วก็เก็บแบงค์50 50 บาท Challenge นะครับ จนคนดูในช่องเนี่ยสามารถที่จะเก็บเงินได้เท่านั้นเท่านี้ แล้วเขาก็feedback กลับมาบอกคุณครูว่าเนี่ย ทำให้เขาใช้เงินเป็น ทำให้เขาเก็บเงินได้ ทำให้เขารู้สึกภาคภูมิใจกับการเก็บหอมรอมริบจากช่องเล็กๆที่คุณครูทำนะจนคุณครูเนี่ยเดินออกไปในห้างสรรพสินค้า เจอ FC เต็มไปหมดเลยครับ เข้ามาขอถ่ายรูป ซึ่งครูไม่คิดเลยว่าช่องเล็กๆเนี่ยมีคนติดตามอยู่ 40,000 กว่าเนี่ยไปตรงไหนมีคนรู้จักเต็มไปหมดเลย มีคนติดตาม มีคนมาอยากจะรู้จักอยากจะมาพูดคุย เพราะว่าเขาเนี่ยนอนฟังอยู่ทุกคืน ติดตามมาตั้งแต่เริ่มทำช่องนะครับ มีเคสหนึ่งล่าสุดเลย คุณสรัน คุณสรันคือคนที่ทำเครื่องหัวให้ลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ย คุณสรันแกก็ไปฟิตเนส แล้วแกก็บอกว่าเนี่ย YouTube ของคุณครูเนี่ยแฟนคลับเยอะมาก เทรนเนอร์แกเนี่ยคือ FC ตัวยงเลย ดูช่องคุณครูตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน และอะไรคือ Key of Success ของการทำช่องครับ อย่างเดียวเลย คิดถึงคนอื่นมากกว่าคิดถึงตัวเอง พอยมีแค่นี้ แล้วก็ enjoy กับสิ่งที่เราอยากจะเล่า อยากจะทำอย่างเป็นธรรมชาติ ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมด คิดถึงตัวเองเนี่ยคือทีหลังสุดนะครับ อยากทำตีหนึ่งตีสองมี feeling ที่อยากจะทำคุณครูทำเลย คุณครูไม่รอ ถ้าเราคิดแล้วเราไม่ลงมือทำมันเป็นแค่ความฝัน ถ้าเราคิดแล้วเราลงมือทำเลย มันเป็นความจริง คุณครูอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับความจริง 1 คลิปเท่ากับผีเสื้อ 1 ตัวเกือบ 700 คลิปก็คือผีเสื้อ 700 ตัวนะฮะ คุณครูเคยรีวิวกระเป๋า tote ของแบรนด์หนึ่งนะเป็นแบรนด์มหาชนเลย เขาบอกว่า made for all ปรากฏว่าขายหมดทั่วประเทศ ทุกวันนี้คนยังตามหาอยู่เลย คุณครูไม่เคยคิดเลยว่าช่องเล็กๆเนี่ยที่มีคนติดตามอยู่ขนาดนี้จะทำให้ของเขาเนี่ยสามารถที่จะขายได้ มีน้องๆนักศึกษาครับติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้น จนเขาเนี่ยเรียนจบ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยวันที่เขาเป็น first jobber นะเขาพร้อมแล้วที่จะทำงานแบบผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพ เขารู้วิธีการวางแผนการเงิน เขารู้วิธีในการเลือกของที่มีคุณภาพสมกับราคา ของดีเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นของแพง แต่คือของที่มีคุณภาพและสมกับราคา นั่นคือหัวใจของช่อง MARTINPHU ที่คุณครูเนี่ยตั้งใจทำมาโดยตลอด จนวันนี้ครับช่อง YouTube ของคุณครูเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของตัวเอง มีงานอีเวนต์เข้ามา มีสปอนเซอร์เข้ามาบ้าง มีรายได้จากการโฆษณาที่คุณครูไม่ได้ตั้งใจเลยนะเขาบอกให้เปิดโฆษณาได้คุณครูก็เปิดโฆษณา จนวันนี้คุณครูไปฟิตเนสนะ คุณครูเนี่ย จ่ายตังค่าฟิตเนสด้วยเงินของ YouTube เป็น passive income แบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วคุณครูก็ยัง joy อยู่ฮะยังเซิ้งอยู่ยัง enjoy กับการทำคอนเทนต์ YouTube ในแบบเพื่อนเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ยังมีคนที่ติดตามชมนะฮะมีแบรนด์ที่อยากจะทำคอนเทนต์ collaborate มาร่วมงานกันอีกเยอะมาก จากสิ่งที่ไม่ตั้งใจนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่า ถ้าเราอยากจะทำอะไร ขอให้เราเนี่ยเริ่มลงมือทำเลย ไม่ต้องรอ ทำไปเรื่อยๆครับ ทีละเล็กทีละน้อย แต่ขอให้เริ่มด้วยใจที่เบิกบาน ใจที่อยากจะเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ สะสมไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเนี่ยนะฮะผีเสื้อตัวเล็กๆเนี่ยค่อยๆมารวมกันเป็นกองทัพ แล้ววันนั้นเนี่ยคุณครูบอกได้เลยว่าทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆ กลับไป return action equal reaction เสมอ เราทำสิ่งใดเราได้สิ่งนั้น เรายิ้มให้กระจกกระจกยิ้มให้เรา เราเอาน้ำไปแช่ในช่องฟรีซน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง เพียงแต่ว่าน้ำเนี่ยไม่ได้แข็งทันทีครับ ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย Butterfly Effect เนี่ยคือการอธิบายเรื่องกฎแห่งกรรมอย่างแท้จริง สิ่งเล็กๆ สิ่งหนึ่งมันสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ เพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ขอให้เหตุปัจจัยของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าจิตที่เป็นกุศล จิตที่เป็นกุศล ภาษาอังกฤษก็คือเหมือนกับ positive energy จะน้อมนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ และขอให้ทุกคนทำทุกอย่างแบบไม่เร่ง ไม่รีบ ไม่โลภทำงานด้วยใจเบิกบาน และที่สำคัญที่สุดอย่าหยุดทำ ความสำเร็จรอทุกคนอยู่ตรงหน้า ผีเสื้อตัวเล็กๆตัวนี้ครับ จะเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างแน่นอน ธรรมะสวัสดีครับ